สวัสดีครับ เราอยู่กับทีเด็ดบอลเซียน แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี 5 คู่ 3 ลีกครับ คู่แรก ราโย บาเยกาโนพบกับเรอัลมาดริด คืนนี้เวลา 2 ทุ่มเรอัลมาดริดเหนือกว่าทั้งขุมกำลังแนวรุกและฟอร์มการเล่นที่เฉียบขาด ด้วยเจ้าถิ่นอย่างราโย บาเยกาโน ยังไม่สามารถเอาชนะใครได้ตลอด 7 เกมท้ายคาดราโย บาเยกาโน ไม่น่าเชียร์ คู่ที่ 2 มอนซ่าพบกับเอซีมิลาน คืนนี้เวลาตี 2:40 เล่นยังน่าเป็นห่วง ขณะที่เอซีมิลานชนะ 5 เสมอ 1 จาก 6 นัดที่ผ่านมา ขุมกำลังแนวรุกเฉียบขาดไม่น้อย คาดเอซีมิลานฟาดชัย คู่ที่ 3 โฟรซิโนเน่พบกับ AS โรม่า คืนนี้เวลาเที่ยงคืน AS โรม่ายังไม่แพ้ตลอด 8 เกมท้ายที่พบกัน ฟอร์มเกมรุกเหนือกว่าชัดเจน คาดเกมนี้ AS โรม่าน่าลุ้น คู่ที่ 4 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบกับไบรตัน คืนนี้เวลา 3 ทุ่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดฟอร์มอ่อนสุดในลีก แถมยังไม่สามารถเอาชนะคู่แข่งได้ตลอด 2 เกมท้ายที่พบกัน คาดเกมนี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจ็บคาบ้าน คู่ที่ 5 ลูตันทาวน์พบกับแมนยูไนเต็ด คืนนี้เวลา 5:30 ลูตันทาวน์ล่าสุดหยุดสถิติไร้พ่าย 7 เกมติดหลังแพ้เชฟฟิลด์ 1-3 ต่างจากแมนยูไนเต็ดที่กำลังร้อนแรงจากผลงานชนะ 5 เสมอ 1 ตลอด 6 เกมท้ายที่ผ่านมา คาดเกมนี้แมนยูไนเต็ดเก็บชัย 5 คู่นี้ใครมั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ป3สัก2อันดูครับ อันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลยครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไง สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องบอลเซียนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับให้กำลังใจกันด้วยนะครับ